สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อการใช้สื่อการเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบเทคโนโลยี Augmented Reality ในรูปแบบสื่อความจริงเสริม เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายด้วย Illustrator ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีค่ะ ผู้วิจัยนะคะ อาจารย์เสาวณีแดงเกิด ตำแหน่งอาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ปีที่ทำวิจัยเสร็จสิ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับประเภทงานวิจัยนะคะ เป็นประเภทงานวิจัยชั้นเรียนนะคะ ความสำคัญและความเป็นมานะคะ เนื่องด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ หรือ Augmented Reality เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมมากเลยในวงการของบันเทิงนะคะ การทำธุรกิจนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเกมนะคะ ก็ถูกพัฒนามาในรูปแบบ เอ อาร์ ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจารย์ก็เลยเห็นนะถึงความสำคัญตัวนี้นะคะ ก็เลยเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ ตัวนี้นะคะ มาผนวกกับการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์นะคะ แทนที่เขาจะอ่านหนังสือเฉยๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเทคโนโลยี เอ อาร์ นี่แหละเป็นนะคะ การเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างนักเรียนนะคะ แล้วก็หนังสือนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ย เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ โดยใช้สื่อการเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบเทคโนโลยี Augmented Reality ในรูปแบบสื่อความจริงเสริมนะคะ ใช้สำหรับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามนะคะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ตัวที่สองนะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนนะคะ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีนะคะ ที่เขาเนี่ยได้ใช้สื่อ Augmented Reality นะคะ เรื่องเรียนเรียนเล่นเป็นง่ายนะคะ กับโปรแกรม Illustrator นะคะ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ได้ศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ โดยก่อนนะคะใช้สื่อ Augmented Reality และหลังจากที่เราได้มีการใช้สื่อนะคะ Augmented Reality นะคะ ข้อที่สองนะคะ ได้ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนนะคะ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม ที่เขาได้เรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ใช้สื่อนะคะ Augmented Reality เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายด้วย Illustrator ค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นของเรานะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบ Augmented Reality ในรูปแบบสื่อความจริงเสริมวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายนะคะสำหรับตัวแปรตามนะคะ ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้สื่อการเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบ Augmented Reality วิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายค่ะ ความพึงพอใจนะคะของนักเรียนที่มีต่อการใช้สื่อนะคะ Augmented Reality ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ อันนี้คือตัวแปรตาม ระเบียบและวิธีในการวิจัยนะคะ ประชากรของเราเนี่ยนะคะ จะใช้กลุ่มประชากรนะคะ เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามนะคะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษานะคะ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะระเบียบและวิธีวิจัยนะคะ กลุ่มประชากรนะคะ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ เป็นนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ กลุ่มประชากรตัวอย่างนะคะ ที่เลือกในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นกลุ่มประชากรนะคะ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามทับสองนะคะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คนนะคะ ซึ่งการเลือกครั้งนี้นะคะ ใช้วิธีเลือกแบบเจาะจงนะคะ การดำเนินการวิจัยนะคะ แล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ในส่วนของการดำเนินการเก็บข้อมูลนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลในภาคเรียนที่สองนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้เวลานะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถึงเดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยแบ่งเป็นขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็ทำการปฐมนิเทศนะคะ นักเรียนนะคะ ชั้นปวช สามทับสอง นะคะ ให้เรียนรู้เรื่องของนะคะ การใช้โปรแกรมนะคะ Illustrator นะคะ โดยที่สอนไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใช้สื่อ Augmented Reality ในการนะคะเข้าสอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยนะคะ ก็ให้ลองทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนที่เขาใช้นะคะ Augmented Reality ตัวนี้นะคะ ในขั้นที่สองนะคะ ก็ทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ โดยให้นักเรียนชั้นปวช ปีที่สามทับสองเนี่ยนะคะ ได้ใช้สื่อนะคะ Augmented Reality ตัวนี้นะคะจำนวน ห้า แผนนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการสอนนะคะ ทั้งหมด สิบ ชั่วโมงเมื่อสิ้นสุดการสอนนะคะ ที่ใช้นะคะ Augmented Reality ตัวนี้เข้าไปใช้ในการสอนแล้วนะคะ ก็นะคะให้กลุ่มตัวอย่าง ปวช สามทับสอง นะคะ เขาได้ทำแบบทดสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ หลังจากที่เขาได้ใช้สื่อ Augmented Reality นะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ผู้วิจัยก็ได้นำนะคะผลทดสอบนะคะ ไปวัดผลสัมฤทธิ์นะคะ ก่อนเรียนแล้วก็หลังการใช้สื่อนะคะซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ พบว่ามีนะนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบสาม คนนะคะ ก่อนที่จะใช้นะคะสื่อ Augmented Reality เนี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะคะ แต่เมื่อนักเรียนเนี่ยนะคะ ได้ใช้สื่อ Augmented Reality ในการเรียนแล้วนะคะ พบว่านะคะ มีค่าเฉลี่ยนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยหลังเรียนเนี่ยนะคะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองห้า นะคะ ซึ่งมากกว่าก่อนเรียนนะคะผลของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เราก็ได้มีการสำรวจนะคะ ความพึงพอใจในเรื่องของการใช้สื่อ Augmented Reality นะคะ ที่ใช้ในการเรียนในรายวิชาสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายด้วย Illustrator นะคะ ผลของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ นักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจนะคะ ภาพรวมของการใช้สื่ออยู่ที่ระดับ สี่จุดห้าห้า นะคะ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ ผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์โดยใช้สื่อการเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบ Augmented Reality ในรูปแบบสื่อความจริงเสริมนะคะ ในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายนะคะ ด้วย Illustrator เนี่ยนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ ข้อที่ สอง ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนในรายวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์หลังจากที่ได้ใช้สื่อการเรียนรู้บนมือถือด้วยระบบ Augmented Reality ในรูปแบบสื่อความจริงเสริม วิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เรื่องเรียนเล่นเป็นง่ายด้วย Illustrator ภาพรวมนะคะอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะผู้สอนเองต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะคะ เพื่ออธิบายให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในบทเรียนนะคะ โดยอธิบายนะคะ แล้วก็สร้างบรรยากาศในการเรียนให้ไม่มีความตึงเครียดนะคะ ข้อที่สอง ควรตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเพื่อเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะ แล้วก็มีนะคะ activity ร่วมกับการเรียนการสอนนะคะ ข้อที่สองนะคะ ในส่วนของข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไปนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือควรมีการสร้างสื่อการสอนนะคะ โดยเฉพาะการเอาเทคโนโลยีที่มีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาปรับนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะ หรืออาจจะมีการประชาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในระบบของ Facebook นะเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มนักเรียนได้มากที่สุดนะคะ ข้อที่สองนะคะควรมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Augmented Reality ร่วมกับการสอนนะคะอื่นๆ เช่น การเรียนรู้แบบร่วมมือนะคะ การเรียนรู้โดยการแก้ไขปัญหาเป็นฐานเป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะผู้วิจัยก็ต้องขอจบนะคะการนำเสนอวิจัยเพียงเท่านี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ